เกิดมันเลิศบาดไอ้บ่มีดำจักอันการลำผมบาดีพ่อใส่ไผมาฟังลำข่อยลืมไปทอดเหี่ยวแม่นสิปวดท้องขี่มายุ่มหนังฟังท่านได้ยินว่าไอ้บักเสียนอย่างไปใส่ก็ยังก็เป็นเจ้าเจ้าแห่ลำเป็นปุ่นบ่ลำทางผุ่นบ่เรือขเมรดำเห็นผมเดินเข้าบ้านคนห้องโซเซลท่านบักเสียนมาแล้วไปเบิ่งนอเฮ้ยพวกผู้สาวสวนกันลัดทำเป็นปุ่มสวัสดีคุณพี่ย่อมือขึ้นใส่จนบักเสียนนี่ข้านย่อขึ้นรับเขาสมกับเจ้าได้ยกบ่ลำบ่มีกัวเก่งไผจุดทำหรือแกแปลในเรื่องผลมูลแห่งเก่งเลียงบาลีมูนั่นประกาศในบ่คาทำมาหลุดน้องลาบ่ได้พิมพ์เสียนเห็นเป็นคำพีมูลเดิมเดียมตันตุนจริงสมกับเป็นศิษย์ต้นจันเข่นดือพอบักเสียนเป็นศิษย์ต้นสอนให้สู่อ่านสอนไปเบิดทุกสั้นจับแข้งย่อขาจับขึ้นมาค่อยยัดสอนดังดบแก้มสองมือหนาวพอดึงโอ้บ่อะไรส่วนว่าเอวกับเด้งจับแนวแห้งบึงย่อขาถึงทั้งกับจังปังยันแต่งับบางหางแทงบุยบางขา
แล้วก็เล่นตะก่อน หลังก่อนทีมงานนะโม
บางขาบ่แทงบุยบางขา
ดูยูทูบ
เอาละว่าจะได้ก็พร เจ้าพระบามือนี้มาลำใส่กับอาจารย์วิเชียรมาสั่น เจ้าว่าบางยาหันละตี
เออของตะวันซ่องละสองเมตรหัว
หาว่าหมอละเมเซียนหน่อยนี่
ปากล่ะ ซ่องละสองเมตร
ข่อยก็มีเมียอยู่ตัวละลา แต่ว่าบัดข่อยว่าบ่มีเมียกินปลาทูไตเจ้าว่าหาสีหมูสีหมาว่าซั่นเจ้าว่าบางยาหันข่อยก็จำอยู่เอาบ่ไปหยัง ธรรมดาเจ้าเว้ามาข่อยก็แก้ไป หมอละเมเซียนนี่สิอึดเสื่องอึดแย่บ่ย่านแต่หมอลำแม่น่ะอึดสีอึดซ้ำสว่าส่วนใช้ลำบ่อึดดอกอือว่านี่เขาให้ต่อคืออย่างสิบคน อยู่เมียงอุบลมาเป็นร้อยว่าซั่นก็บ่แม่นของข่อยเขาว่าหมอลำมีเสียนงามว่าซั่นนี่อะบ่เป็นหยัง หรืออยากเว้าก็เว้ามาโลดมื้อนี้ข่อยกับเจ้านี่มาสู่กันอยู่เวที อ่าบ่เป็นหยัง บัดนี้ข่อยก็จังสิถามเจ้าเฮานี่เอากันจักสองลงสามลงซะก่อนเนาะอ่า แล้วเป็นว่าเด้อนางจะฟังเด้อเกี่ยวเกี่ยวจ๋ามาใส่ฟังเด้อเกี่ยวเกี่ยวจ๋ามาใส่พีก็คิดจากแต่พนังน้องผู้สวยฟักรักด้วยสิได้บ่นอคนบุญผักลาเสียงลำบ่สมนวนนองพลมพันตกใบตองดักเงาลมพัดเสเจ้าเจ้าขนิ่งดอกบ่ไหว
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว มีแล้ว
ส่วนว่าอายขนิ่งอุ่นดวงสี
นี่แต่บ่แล้ว มีแต่ว่าขึ้นนี่
ลำดวงดีคือนางแห่งจ้ามาเว้า
มันเด็กน้อย
หาว่าหมอลำหน่อยบักเสียนมันกันหาสิมาหมูนั้นเข้านี่สังว่าไป
สองป้ายมันแน่เลย มันเป็นเวทีดำมืดตึ๊บแล้วคือกับไฟมันขึ้นมาเลย
มันบ่แม่นดอกท่านอย่าสิว่าเด้อนางมันบ่คือนางลำแน่นอนตอนนี้
ป้ายฉากหลังเป็นสีดำสีหนู
หรือนางนอกไปหาสีมาบ่จะอยู่กลางป่านั่นล่ะเด้อให้เขาจ้าโตน้องพนางลาผู้สวยฟังเด้อลาผู้เจ้านางคนสาฟังเด้อลาผู้เจ้านางคนสาลูกอีตาอันนั้นลูกอีไรอันนี้ให้มาสีเห็นหยัง
ซ้ำกันบ่
สองงานซ้ำกัน
แต่ก็พอดีเลยเนาะเล่นลำซิ่งเนาะ
อ้าวเจ้าสิบาเจ้าข่อยสีมาเจ้ากะสีคือกันนั่นแล้ว
มือกลองกับ ตั้งระดับ ไปหาฉากหลังพอดีเลย ได้แต่ว่าที่เฮ็ดขาเป็น
เอาอาจารย์หาหมองลงซะก่อนเนาะบัดนี้เนาะ เพิ่นก็สิอยากฟ้อนลำ
เป็นขาพับเออเนี่ยแต่ว่าเฮ็ดเป็นขาตั้ง
ลำหยังว่าซั่น
เป็นขาพับไว้ให้มือกลองอย่างเดียว โซ่เลย โตเลย
แล้วเป็นว่าเด้อนายที่ฟังเลี้ยงเขา
สินะ
หลัดเลี้ยงแพทย์ท่านสุนทรสิบวชไล่ลาเวน
เฮ็ดสูงประมาณนี้หน่อยเฮ็ดสูงประมาณนี้ เฮ็ดเออเฮ็ดสูงประมาณนี้
เป็นยมละพลาสาทรงโปรดสมเด็จพระปิงเขาทรงยังต่อไปเดี๋ยวนั้นให้สุนทรจากกรุงศรีเดอละมีคำตักสั่งการสั่งไทยคงกัดให้สุนทรจำจากภาคนครวางไว้ลงหลังท่าเรือพร้อมซ้ำเสียภูมิหนูเขาขุนพระอานุนที่สามพันเรือลำนำแต่ว่าแต่พระลำต้นของเตยเรือพันเมียโดยสัตว์แลนเลยก็ดิ่งสู่เมียพลอยคิดเมียยังนมน้อยเป็นห่วงความรักคิดประจักษ์ในตาดังเต้าตุยตุนตุนของท่าน
เฮ็ดสามสิบเซนหรือสี่
ท่านโดยสารเลียจอดทอดพวกเตยเตาตะขนังตู่อยู่ดอยคิดบ่มีคู่ชนชนกับคือต่อยเลยหลับมีคู่รักฝากใจไม่รวมความอะไรถึงนอกของจริงจริงแต่เพียบดังเตยผงขุนความการจอดีเดี๋ยวนี้นั่นเตยแตกเป็นลามเดี๋ยวนี้นั่นเตยแตกเป็นลามคือดังเอาห้ามหลับหักกันไหลกันเต้าเตยเผาเต้าเตยมันแตกแดกมันเป็นจริงกันคือเสดังกันสุนทรคิดถอยสั้นต่อมต่อต่อมเตยได้แล้วมีบทกดของบงไว้บุตรคงให้วางเว้งมือว่า
เดี๋ยวควันยาสูบ
เห็นของเตยเตยแตกไปแตกน้ำ
เดี๋ยวควันยาสูบผ่านผ่านหน้ากล้องอีก
คิดถึงยามปลูกรักหักเป็นตอย
ควันยาสูบยังเข้ากล้อง
จนไม่มีที่รักเป็นหลักแหล่งเราของแข็งคงเสียหาอานี้จ้าเอ่ยอูเกี่ยวใจ
ดูดิ เอาคอมเพรสเซอร์มาตัดลูกควันยาสูบเข้ากล้อง
ไล่รักเจ้าเคยสมตัวเตยแตกน้ำไม่ยำอสุนทรนูพอผักยังทุ่มเดียวได้เป็นองค์ไม่เมียที่สนบ่อีแต่ก่อนกี่โตพี่มีสองเคยปกครองรวมสุขทุกข์เห็นหนให้เปรียบคือกับเตยตูนคนเฮาเขาว่านี้จะบอกใจไปหน้าบ่ถอย อ้วนแขนมวนมือก่อนเท่านี้เลย เอาเอาทั้ง ยาวทั้งยังให้พ่อเมียพี่น้องก็เฮา บ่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 เอาเลย ยาว ยาวยาวยาว อ่ะเห็นบ่คนว่าเตยตูนลำยาว เดี๋ยวจิเตยให้ฟังดอกเอายาวจักคาขอมือนี่สักก่อนเนาะ
แต่ว่าได้กินผู้เดียวเมิดนี่หัวเจ้าได้ขับรถมือเนี่ย
โอ้ย
ถ้าผู้ผ่านจับเลย
โอ้ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องเสด็จดอฟ้าเอ้ยฟ้าห้องเสด็จดง
หัวหน้าวงกับผู้จัดการวงนี่ยันเลยครับ
พี่หมอเสียนพ่ออยากกองคอลง
แต่ว่าเราบ่ค่อยหยัง
ต่อแข็งแข็งทางบ่อยวัฒนาน้ำแตกนี้
ดีแล้วครับเป็น
ใจอาย
สู้บ่ไหว
อยากเหนื่อยลอ ง เลือกเมื่อยลุง โอ้
หมอลำอยู่ด้วยล่ะ
ย
เอาเงินไปนำหมอลำก่อน
ละนาม
มันบ่ได้มีหยังหลาย อีหลี ได้ราคาอยู่
ก็จักเก้าเลยว่างน้อยนาตั้งสงบสมตัวลงกับดินสิ้นสติไตมอย
อีหลี
วอยวอยลมเสียงลมอยู่กลางเดินพระเวททองเหียกเอิญนำเป่าลงจุ่มโมนองพี่นางขึ้นพาดเขา
หมอลำ มันบ่เมื่อย บ่ได้เมื่อยเฮา
ก้มลงโปบีบคันทั้งให้ไปทำให้น้อยนาไทยแก้วแก่นใสใจ
แต่ว่าเฮาเป็นช่วง จากตามคำขอแต่เขาเจ้าร้อย
สังสิบันไหลลุดหอบสิบังกลางหนาวคิดถึงข้าวผ้าน้อยก็ละกำลำบากมาได้จากพี่สันเข้าเข็นบังคับจนเมียมิงตูนมาไตจากเข้าครับไผสิมาจุ่มจับแม่นมาเทสูงล่างไผสิมาเปียงสั่งสมสวมกวมขาดบาปยังด้วยบ่ได้ทำสั่งตั้งแต่หลังจังได้เป็นพ่อใหม่ในป่าวงโกดอดเจ้าคืนมาหาพี่เด้อมาที่เด้อหรือนางล่าขึ้นมาเจ้าสะกอนขึ้นมาเลี้ยงอ่อนน้อยสองลำ
ที่จริงนะมุ้งอย่างเงี้ยเนี่ยเอามาตั้งไว้
ให้ใหญ่มาให้ใหญ่มา โอ้
มุ้งอย่างเงี้ยเนี่ยต้องตั้งข้างหน้า
ยละนามเอา
บ่มี ส่วนว่าบ่มีวงในตั้งข้างหน้า โอ้เขาเขามีฉาก
ลำยาวและจังสีเตยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตั้งฉาก
เวลามันมีจำกัดเด้อขอโทษขอโพยทั้งหลาย บ่ลำหลายกับบ่ลำบ่ได้หรอกเพราะว่ามาซอยงานเพิ่นซื่อๆบ่มีหยัง
ตั้งมันก็บ่ได้กี่โตเอาบีมซะมาตั้งหน้า <laughs> ค่อยไปถามโทรไปถามละมนตรี
เออเป็นความจำละพ่อใหญ่
กู้เลยสี่หมื่นสี่ บีมสองร้อยนี่แต่บางที่มาขายนี่บีมสามร้อย
เอากะยาดอกพ่อใหญ่เอ้ย
มันขาย
สู้บ่สู้เพิ่นก็ขึ้นอยู่เทิงพอแห้งแล้ว
โตละหมื่นสอง
หมอลำหนูพรอยู่ใต้อยู่
ซื้อมือแค่สามพันได้กล่องผม
เฮ็ดจังไดเพิ่นก็ขึ้นอยู่เทิงเอาเอาแล้ววันนี้เว้าหลายใบห่าง
สองหมื่นสี่เนาะ สองหมื่นสี่
เว้าหลายก็บ่ได้ดอกลำหลายก็บ่ได้เวลามันมีจำกัดอีพ่ออีแม่เอ้ยขอโทษหลายๆเด้อค่ะ
สองหมื่นเจ็ด ได้กล่องผม แต่ว่าเอาบีมา
ลำพอหอมปากหอมคอบ่มีหยังดอกแนวอื่น
โล เพราะว่าเอาบีมาเขาไม่ได้เล่นแต่ฟโลมาเขาโอ้บางทีก็เล่นได้นะเราใจกว่าบีมันไม่ได้เห็นอย่าง
เออเอาลุงเชียนเอาไปเจ้า
แสบตาผู้เฒ่าด่าครับแต่นี่เขาเล่น ถ้าซื้อระหว่างซื้อบีมเนาะไฟหู้มัน
โอ้
กับซื้อฟโล
ยละน้อ
ฟโลเขาคือทางเล่นเล่นให้คนคนเห็นคนตีกันเขาก็ซองได้แต่บีมมันมันซองไม่ได้
ลมเอ้
รับ
ยลมหนาวสาวนอนคู่ไข่ประตูเอาผู้เบา ลมเอ้ยลมลมหนาวมาเจ้าเจ้าใจแห่งฝ่าวใจแต่แฟนใจแห่งฝ่าวใจแต่แฟ นใส่แน่นนางเอ้ย เอ้ยเอ้ยละน้อง เอออันนี้ละอ้ายใส่พีคนงามเอออันนี้ละอ้ายใส่พีหมอยลามว่าจังใดแล้วอ้ายใส่พีทุนหัว เจ้าสีตัวหรือพังกระจังถามนางนองเจ้าหลายหลายหุ่นเจ้าคือคุณสายทายอายกะลามลามยามเจ้าหัวออกยามใจน้องสักกะเซ็นใจน้องเต้นจนสมินเส้นสักมันนังหนักในสวงนวงปานนอหินก่อน
เฮ็ดป้ายพิษอยู่เลย
ใจหนูพ้นนางสะท้อนพ่อปานไข่ป่วย งามไหลเด้มอมอายท้องยอมกะบอปาน
นะโมมิวสิก เออโนซาวแอนไลท์เดอะซิตี้คอนเสิร์ต
ยากน้ำบ้านตั้งบ้านบ่ได้ต่อต่อแย่หนูพ่อนน้องกะสิเซเซสักอยู่ผู้เดียวไปตามเรื่องเจ้าเตืองเรื่องหน้าเฟืองไผสิซอยหนูพ่อนางอยากมาดำเขาเจ้า
เป็นวงดนตรีที่น่าติดตาม
เอาแนวไว้แม่นเบิ่งเด้ น้องนี่คนขี่เก้ขี่ตาเลเลี้ยวไหลสายนั่นคือคนไข้อายนั่นคือท้องยอมบ่อยากปลอมมาใส่แนวนางคนขี่เลมันสิเสียยี่ห่อเด้ออายแม่นผู้งามเจ้านั้นเสื้อซาดสร้างสกุลใหญ่สูงโศก หนูพ่อนางเป็นคนเศร้านาตำต่อยหอยกีขันทองดีบ่สมทองเก ขันทองดีบ่คือทองเกไผเดโนบ่มักกะตามดอกนาสิเดดินอยู่ผู้เดียวหนูพ่อนางเว้าเกี่ยวน้อมเหนียว